การเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิด ตัว Bluetooth device ขึ้นมานะครับคลิกตรงนี้ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏหน้าว่างเปล่าอย่างนี้ ให้เราคลิกขวาแล้วก็คลิกที่ Add Device ถ้าเครื่องคอมเราค้นหาไอตัว HC06 เจอนะครับ มันก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ ให้คลิกที่ HC06 แล้วก็คลิก Next ครับ ทีนี้ให้เลือก Enter เลือกตัวที่2ครับ Enter Device นี่ครับ แล้วก็ใส่รหัส 1234 ใส่รหัส 1234 แล้วก็คลิก Next นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ปิดไปเลย นี้ลองรันโปรแกรมเราดูนะครับ เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้ว คลิกที่ Connect นะครับ Status เป็น Wait นะฮะ โอเค ถ้า Status ขึ้น Connected ก็แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็คือพร้อมใช้งาน นะครับ